แต่ละคันมันไม่เหมือนกันนะครับน้องชายนะการไล่รถไม่เหมือนกันทำรถเหมือนกันวิ่งไม่เท่ากันกล่องมีเหมือนกันทุกใบนะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนอะไรต่างๆนะครับขอให้เราไล่ให้มันลงเท่านั้นแหละครับรถมันก็จะวิ่งดีเหมือนกัน
20W50 นะฮะน้ำมันเครื่อง Enduro นะฮะเหมาะกับการรถใช้งานรถแบกนะครับวินมอเตอร์ไซค์แก๊ปหรือรถซิ่งทั่วไปก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะแต่ตัวนี้นะครับก็จะเป็น 10W40 นะครับตัวนี้จะเป็นเกรด racing โดยตรงเลยนะครับแต่ถามว่ารถธรรมดาใช้ได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่เกรดตัวนี้ก็จะแพงกว่านะครับ 10W40 ตัวนี้นะฮะสำหรับเครื่องยนต์ Modify นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นราคาพิเศษอยู่นะฮะตอนนี้นะครับ
สวัสดีครับนะฮะกับ FC กันทั้งหลายนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเฮียจะมาคุยย้ำกันถึงเรื่องกล่องไฟกันอีกแล้วกันบางทีเคยลงไว้หลายปีแล้วล่ะแล้วน้องๆก็คง ไม่ค่อยได้ตามดูกันนะแล้วก็มีมาถามอยู่เรื่อยนะบางทีเฮียก็ไม่ได้ว่างพิมพ์ตอบนะครับนะฮะพยายามดูคลิปแล้วกันแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวสำหรับใครที่จะเป็นเฮียจะทำสายคาบูเรเตอร์นะ ใครที่จะใส่กล่องแล้วกันไม่ว่าผู้เองไม่รู้จะแปลงอะไรกันนะกันหนานะเฮียก็ไม่เข้าใจแล้วก็จะใส่กล่องนู้นจะใส่กล่องนี้จะแปลงเว็บ S เป็น R R เป็น S อะไรใส่มัดไฟ R ใส่เป็นมัดไฟ S อะไรเงี้ยเฮียก็งงนะ โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเฮียจะมาอธิบายให้ฟังนะครับสมมุติว่าถ้าเป็นตัว S ละกันคันนี้เป็นตัว S นะตัว S เนี่ยจานมันแถบยาวเนี่ย38 มิลจำไว้แถบยาวตระกูลตัว S หมดไม่ว่าจะบังลมคาบูไม่ว่าจะบังลม ไม่บังลมคาบูบังลมตัดมือตัดเท้าหรือเป็นพวกตระกูลตัว S ตัดมือตัดเท้านะแถบยาว38 มิลทั้งหมดนะครับจำไว้38 มิลทั้งหมดนะครับมันตระกูลเดียวแถบยาวเท่ากับ CBR 150 คาบูแถบเดียวเท่ากับโซนิกนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่ตัวเก่าแถบยาว38 มิลเท่ากันหมดมันถึงใส่กล่องรวมกันได้นะครับไม่ว่าจะ CBR API ด้วยนะครับที่ก็ทำมาเป็นแถบยาวนะครับ API ที่จะเป็น Sonic Old หรือจะเป็น Sonic New หรือจะเป็นAPI ตัว CBR นะครับตอนนี้ API Sonic CBR ก็ทำมารวมเป็นกล่องเดียวแล้วนะครับเป็นตัวรุ่นใหม่นะครับเวอร์ชันใหม่นะฮะ V1.1 นะส่วนตัวนี้นะครับถ้าสมมุติว่าตัว S เองอยากจะใส่กล่องอะไรได้บ้าง Sonic ตัวเก่า Sonic ตัวใหม่ CBR API Sonic API CBR นะมันจะใส่ได้เลยนะครับใส่ได้เลยแต่ต้องใช้ปลั๊กแปลงเส้นหนึ่งปลั๊กแปลงเส้นหนึ่งไม่ต้องไปยุ่งกับ pulser ใช้ปลั๊กแปลงเส้นหนึ่งนะครับเสียบใช้ได้เลยนะฮะแต่ถ้าตราบใดนะครับเองเป็นตัว R คันนี้เป็นตัว R แล้วเองไปเอาจานตัว S มาใส่นะครับจานตัว S เองจะต้องใส่กล่องอะไรใส่กล่อง S นะครับใส่กล่อง S ใส่กล่อง Sonic ใส่กล่อง API ตัวเหมือนตัว S อะนะแล้วก็ใส่ CBR ใส่ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวเก่าตัวใหม่ใส่ได้หมดนะแต่เองต้องใช้ปลั๊กแปลงหรือเองต้องกลับสายที่ปลั๊กกล่องมันนะครับถึงจะใช้ได้นะถึงจะใช้ได้ถ้าสมมุติเองไปใส่ตัว R ใส่จาน S แล้วก็กลับ pulser ด้วย ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับผมขวาไปซ้ายนะครับถ้าเป็นสตาร์ทเท้านะสตาร์ทมือกลับได้นะครับแต่มันจะยากหน่อยแต่มันวิธีเดี๋ยวเฮียว่างๆเดี๋ยวเฮียจะทำให้ดูนะครับในการกลับ pulser สตาร์ทมือนะฮะมันจะต้อง เจาะและจับน็อตแล้วก็บัดกรีใหม่นะครับเพราะว่า มันเป็นกาวร่วมแล้วก็ pulser มันมีอยู่แค่เส้นเดียวนะครับ นะโอเคนะครับส่วนถ้าสมมุติว่าเฮ้ย ตัวกล่อง R ไอตัวจาน R ล่ะแท็บมันยาวเท่าไหร่แท็บมันยาวเนี่ยจาน R เนี่ยแท็บมันยาว12มิลนะครับจาน S นะครับ แท็บ X นะตัว X นะ ยาว14มิลสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับใช้ร่วมกันได้นะครับเองจะเอาสมมุติเป็นรถ R เองจะเอากล่อง X มาใส่ R ก็ใช้ได้จะเอา X ไปใส่ R ก็ใช้ได้นะครับมันห่างกัน2มิลแต่มันใช้ร่วมกันได้นะครับผม X กับ R นะครับมันจะตระกูลพวกเดียวกับพวก Night พวก Dream นะครับมันเท่ากันหมดมันใกล้เคียงกันหมดนะ มันสามารถใช้ร่วมกันได้หมดนะครับตระกูล125นะครับสายคาร์บูเรเตอร์ไม่ว่าจะ Dream ไม่ว่าจะ Night ไม่ว่าจะ X ไม่ว่าจะ S ไม่ว่าจะ R นะครับตระกูลเดียวกันหมดแล้วก็ไม่ว่าจะบังลมด้วยนะครับสามารถใช้กันได้ถ้าสมมุติว่าเฮ้ยเฮียผมตัว R เนี่ยผมใส่กล่อง X เลยได้ไหมใส่ได้นะครับใส่ได้เลยสามารถตัว R เนี่ยเอากล่อง X ไปเสียบใช้ได้เลยมันก็ตัดปั๊บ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 เลยนะแล้วถามว่าตัว X อ่ะตัว X เอาใส่กล่อง R ได้ไหมใส่ได้นะครับรอบมันจะยาวขึ้นนะครับแหวนเหมือนก็ต้องรองรับให้ดีเพราะรอบกล่องตัว R มันจะสูงสุดนะฮะกล่องตัว X นะครับมันจะตัดรอบไว้นะครับเพื่อในการอะไรกล่อง X save เครื่องไม่ให้เกินรอบไม่ให้ over ไม่ให้เครื่องพัง ไม่ให้ก้านไหล นะครับไม่ให้ลาโลกนะครับ ไม่ให้ของเหลวลงหล่นลงพื้นนะในกล่อง X นะครับมันก็จะตัดรอบนะครับเพราะว่ามันก็จะต่ำหน่อยนะฮะ ส่วนถ้าสมมุติว่าอ้าวเฮียถ้าสมมุติว่าตัว R ผมใส่แถบยาวใส่กล่อง S ได้ไหมใส่ได้นะครับเองก็ต้องกลับพันเซอร์นะครับแล้วก็ทำปลั๊กให้มันเหมือน เป็นกล่อง S นะครับทำปลั๊กให้เป็นเหมือนกล่อง S นะครับกล่อง S มันจะเสียบปลั๊ก4เส้นนะเป็นรูปตัว L นะครับอีก2เส้นนะมันเป็นคาบูไฟฟ้าไม่ได้ใช้นะครับใครเคยเห็นไหมปลั๊กตัว S นะครับจะมี6สายจริงๆแล้วมันใช้แค่4สายนะครับอีก2สายจริงๆแล้วมันเป็นตรงสายไฟคาบูไฟฟ้านะครับอีก2สายนะครับเขาไม่ได้ใช้นะครับตรงคาบูอะเลเตอร์นะครับมันจะใช้แค่4สายเท่านั้นนะครับผมเคยสังเกตกันไหมว่าทำไมเฮียทำไมตัว S มันถึงมีปลั๊ก6ปลั๊ก ก็อีก2ปลั๊กมันเป็นคาบูไฟฟ้านะครับเข้าใจนะครับส่วนใช้ตรงนี้ใช้ร่วมกันได้มีอะไรอีกไหมถ้าสมมุติว่าเฮียผมจะเอาตัว R เนี่ยไปใส่กล่องโซนิกไปใส่กล่อง S ไปใส่กล่องอะไรไหมไม่ได้สิเพราะว่าการจุดระเบิดไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าแถบมันยาวคนละอย่างนะครับไม่ว่าจะเองไปกับพันเซอร์มันก็ใช้ไม่ได้นะครับมันก็จะเร่งไม่ขึ้นนะครับสตาร์ทไม่ติดไฟไม่ออกนะครับเพราะการจุดระเบิดมันผิดองศา นะฮะเองจะเอาตัวนี้ไปใส่กล่อง S ได้ไหมไม่ได้ไปใส่กล่องโซนิกได้ไหมไม่ได้นะครับการจุดระเบิดมันไม่ได้นะครับตัวนี้มันจะได้กับกล่อง S นะครับผมหรือจะต้องเป็นพวกกล่อง API ตรงรุ่นเป็นพวกเว็บ R เว็บ X อะไรก็ว่าไปนะครับผมนะก็สไตล์แบบนี้นะคงเข้าใจกันนะครับวันนี้เฮียก็มาพูดไว้ให้แบบว่าเป็นแนวทางคร่าวๆสำหรับคนใส่กล่องนะครับใครอยากจะใช้กล่องอะไรกล่องมันดีเหมือนกันหมดรอบสูงรอบต่ำแล้วแต่การไล่รถแล้วแต่รถแล้วแต่สเตอร์นะครับแล้วแต่ทรงรถนะครับแล้วแต่การขับขี่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับบางคนใส่กล่อง S บอกว่าแรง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 อ่ะก็ไล่ไปเพราะมันไล่ถูกทางบางคนก็บอกว่าใส่กล่องโซนิกรถแรงกว่ารถแต่ละคันมันแรงเหมือนกันทุกกล่องนะครับแต่แล้วแต่ใครมันจะไล่เจอกันมากกว่านะครับผมแต่อย่างเฮีย ที่เฮียชอบนะครับที่เฮียเล่นอยู่ก็จะเต็มที่นะที่เฮียขายอยู่นะฮะก็มีกล่อง API กล่องโซนิคกล่อง CBR แล้วก็กล่อง X นะครับก็แล้วแต่ใครจะไล่แบบไหนนะครับเฮียก็พอมีขายหมดนะครับกล่อง S เฮียก็มีนะครับแล้วแต่ใครชอบแล้วกันว่าใครจะไล่รถสไตล์ไหนแบบไหนนะครับรถมันวิ่งไม่เหมือนกันนะเข้าใจนะครับน้องชายนะกล่องดีเหมือนกันทุกคนหมดนะครับแต่เราเลือกให้ใช้ที่มันเหมาะกับเครื่องยนต์เหมาะกับรถเหมาะกับสไตล์การขี่ของเรานะอ่ะโอเคนะเฮียพูดประมาณแค่นี้โอเคคงเข้าใจกันนะครับนะก็เดี๋ยวไว้ฝากติดตามไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ